PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง GMP แบบลงลึกกันหน่อยนะครับ คือจากทฤษฎีที่เราพอจะรู้กัน มาดูว่าพอเอาไปใช้จริง ๆ ในโรงงานยาเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เราจะอิงจากหนังสือ GMP ภาคปฏิบัติ ระบบคุณภาพในโรงงานยา บทที่ หก เป็นหลักนะครับ เขาบอกว่าระบบคุณภาพพวกนี้เนี่ยเอ่อมันเหมือนเป็นเกราะป้องกัน หรืออาจจะเรียกว่าระบบภูมิคุ้มกันของโรงงานเลย
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ มันช่วยให้ทุกอย่างอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าควบคุมได้ หรือ state of control นะคะ
เพื่อให้มั่นใจว่ายาที่ผลิตออกมาเนี่ย มันมีคุณภาพสม่ำเสมอ ปลอดภัยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งสำคัญมาก
และสำหรับเพื่อนๆวิศวกรที่ฟังอยู่ อาจจะคิดว่าเอ๊ะ นี่มันเรื่อง คิว เอ หรือเปล่า จริงๆ แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ มันเป็นเครื่องมือทางวิศวกรรม ทางวิทยาศาสตร์เลย ในการบริหารความเสี่ยง
ๆ ใช่ค่ะ มันคือการเอาหลักการมาประยุกต์ใช้จริง
วันนี้เราเลยจะมาดูกันครับว่า ไอ้กลไกสำคัญ สาม ตัว คือ change control deviation CAPA แล้วก็ validation เนี่ย พอมันมาทำงานร่วมกันในแต่ละวันแล้วเนี่ย มันช่วยรักษาระบบภูมิคุ้มกันนี้ยังไง เริ่มกันที่ตัวแรกเลยไหมครับ change control หรือการควบคุมการเปลี่ยนแปลง อันนี้คือเราตั้งใจจะเปลี่ยนถูกไหมครับ มีแผนไว้ล่วงหน้า
ๆ ใช่ค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่วางแผนไว้หรือ prospective change
สมมติง่าย ๆ เลย วิศวกรไปเจอปั๊มรุ่นใหม่มา โห ประสิทธิภาพดีกว่าเดิมเยอะเลย อยากเปลี่ยนปุ๊บพับเลยได้ไหมครับ
อืม ฟังดูดีนะคะ แต่ว่าในโลก GMP จริง ๆ แล้วเนี่ย มันเอ่อไม่ง่ายขนาดนั้นค่ะ จะเปลี่ยนปั๊มตัวเดียวเนี่ยต้องผ่านกระบวนการที่เรียกว่า change control ก่อน
เพื่ออะไรครับ
เพื่อประเมินผลกระทบให้รอบด้านเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือมันกระทบตัวยาโดยตรงไหม เช่น วัสดุที่ใช้ทำปั๊มเป็นเกรด สามหนึ่งหก แอล เหมือนเดิมหรือเปล่า มีโอกาสที่สารอะไรจะปนเปื้อน leaching ออกมาไหม
อ๋อครับ
แล้วก็เรื่องอัตราการไหล แรงดัน แรงเฉือน shear force พวกนี้เปลี่ยนไปไหม ถ้าเป็นยาชีววัตถุเนี่ย มันจะเอ่อค่อนข้างบอบบาง อาจจะกระทบคุณภาพยาได้เลยค่ะ
โห แค่วัสดุกับแรงก็น่าคิดแล้วนะครับ แล้วมีอะไรอีกครับ
มีเรื่อง validation ค่ะ คือกระบวนการเดิมที่เราพิสูจน์ยืนยันไปแล้วเนี่ย มันทำกับปั๊มตัวเก่า พอเราเปลี่ยนปั๊มใหม่ ไอ้ validation เดิมน่ะอาจจะใช้ไม่ได้แล้ว
แปลว่าต้องทำใหม่
อาจจะต้องทำ qualification ใหม่ค่ะ ตั้งแต่ ไอ คิว คือดูว่าติดตั้งถูกต้องไหม โอ คิว ทดสอบการทำงาน หรือแม้กระทั่ง พี คิว คือทดสอบประสิทธิภาพการทำงานจริง หรืออาจจะลามไปถึงต้องทำ process validation ซ้ำเลยก็ได้ค่ะ
แล้วเรื่องเอกสารล่ะครับ พวกที่ต้องยื่นให้อย.หรือ เอฟ ดี เอ
อันนั้นก็เป็นอีกประเด็นสำคัญค่ะ ต้องเช็คเลยว่าในเอกสาร ซี ที ดี ที่เราเคยยื่นขอทะเบียนยาเนี่ย ได้ระบุสเปคปั๊มตัวเก่าไว้ไหม ถ้าเคยระบุไว้ การเปลี่ยนแปลงนี้เอ่ออาจจะต้องแจ้ง หรืออาจจะต้องรอให้หน่วยงานกำกับดูแลเขาอนุมัติก่อน
อ๋อ ซึ่งตรงนี้ฝ่าย อาร์ เอ หรือ Regulatory Affairs ต้องเข้ามาดูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาจะประเมินความเสี่ยงด้านกฎระเบียบให้ เพราะฉะนั้น change control เนี่ยมันเหมือนบังคับให้ทุกทีมเลย ทั้งวิศวะ ผลิต คิว เอ อาร์ เอ ต้องมานั่งคุยกันประเมินร่วมกันก่อนตัดสินใจทำอะไรลงไป
ชัดเจนเลยครับว่า change control นี่คือการวางแผนป้องกันปัญหาล่วงหน้า แต่ทีนี้ถ้ามันเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นมาล่ะครับ แบบไม่ได้วางแผนไว้เลย เช่นเอ่อพนักงานผสมยานานเกินเวลาใน เอส โอ พี ไปหน่อย หรืออุ๊ยอุณหภูมิห้อง clean room มันเกิน limit อย่างเงี้ยทำไงครับ
อ่า อันนั้นจะเข้าข่ายที่เรียกว่า deviation ค่ะ หรือความเบี่ยงเบน คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยไม่ได้วางแผนไว้ แล้วมันก็ต่างไปจากขั้นตอนมาตรฐานที่เรากำหนดไว้
พอเกิดปุ๊บต้องทำอะไรก่อนเลยครับ
สามอย่างหลักๆ เลยค่ะ คือ หยุด แยก บันทึก
หยุดแยกบันทึก
ใช่ค่ะ หยุดกิจกรรมที่อาจจะเกี่ยวข้องก่อน แล้วก็แยกผลิตภัณฑ์ หรืออะไรก็ตามที่อาจจะได้รับผลกระทบออกไป แล้วก็รีบบันทึกเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่ เพื่อเริ่มการสืบสวนค่ะ
การสืบสวนนี่คือ CAPA แล้วเปล่าครับ ที่เคยได้ยิน
ใช่ค่ะ การสืบสวน deviation เนี่ย จะนำไปสู่กระบวนการที่เรียกว่า CAPA หรือ Corrective and Preventive Action แต่ต้องแยกกันนิดนึงนะคะ
ครับ ต่างกันยังไงครับ
Corrective Action หรือ ซี เอ เนี่ย คือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก่อน อย่างอุณหภูมิห้องเกินก็ต้องรีบไปดูไปซ่อมระบบทำความเย็น หรือถ้าพนักงานทำผิดขั้นตอนก็อาจจะต้องอบรมซ้ำเรื่องนั้นไปก่อน
อ๋อ แก้ที่เกิดเหตุก่อน
ใช่ค่ะ ส่วน preventive action หรือ พี เอ เนี่ย คือการป้องกันไม่ให้มันเกิดซ้ำอีก อันนี้ต้องขุดลึกลงไปหาสาเหตุรากเหง้าจริง ๆ หรือที่เรียกว่า root cause analysis อาร์ ซี เอ
คือไม่ใช่แค่แก้ที่อาการแต่แก้ที่ต้นตอ
ถูกต้องค่ะ อย่างเคสผสมยานานเกินไป ถ้าสืบไปสืบมา อ้าว จริง ๆ แล้ว เอส โอ พี มันเขียนไม่เคลียร์ หรือตอนซ่อมเครื่องเสร็จไม่มีขั้นตอนเช็คก่อนใช้ พนักงานเลยสับสน อันนี้สาเหตุรากเหง้าอาจจะไม่ใช่แค่ human error
อ๋อ เข้าใจแล้ว
พี ซี เอ ก็คือการไปแก้ที่ เอส โอ พี หรือไปเพิ่มขั้นตอนตรวจสอบหลังซ่อมบำรุง หรือปรับปรุงโปรแกรมอบรมทั้งระบบไปเลย การสรุปแค่ว่า human error บ่อยๆ เนี่ย มันเหมือนเรามองข้ามปัญหาในระบบไปค่ะ ไม่ได้ช่วยให้ระบบแข็งแรงขึ้นจริง ๆ ในระยะยาว
เห็นภาพเลยครับ คือต้องแก้ที่ระบบไม่ใช่แค่ตัวบุคคล ทีนี้พอเรามีทั้ง change control จัดการเรื่องที่วางแผนไว้ กับ deviation CAPA จัดการเรื่องไม่คาดฝันแล้วเนี่ย เราจะมั่นใจได้ยังไงครับว่า ทั้งระบบทั้งเครื่องจักร ทั้งกระบวนการของเราเนี่ย มันทำงานได้ผลดีจริง ๆ สม่ำเสมอ
คำถามดีมากค่ะ นั่นคือบทบาทสำคัญของ validation หรือการพิสูจน์ยืนยันค่ะ ซึ่งมันจะมีเอกสารหลักที่คุมภาพรวมอยู่ เรียกว่า validation master plan หรือ V M P
V M P นี่เหมือนเป็นแผนที่ใหญ่เลยเหรอครับ
ประมาณนั้นค่ะ เหมือนเป็นธรรมนูญของงาน validation ทั้งหมดในโรงงานเลย จะบอกว่ามีระบบอะไร เครื่องจักรไหน กระบวนการอะไรบ้างที่ต้องทำ validation กำหนดนโยบาย กำหนด timeline ความรับผิดชอบไว้หมดเลยค่ะ
และพอลงมือทำจริง ๆ ก็คือพวก I Q O Q P Q ที่เราพูดถึงตอน Change Control เมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่เลย ไอ คิว หรือ Installation Qualification ก็คือเช็คว่าติดตั้งถูกต้องตามแบบตามสเปคไหม สายไฟท่อทางต่างๆ ถูกต้องหรือเปล่า
ครับ
ส่วน โอ คิว หรือ Operational Qualification คือทดสอบการทำงานของเครื่องจักรเอ่อทุกฟังก์ชันเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่ใส่ผลิตภัณฑ์จริงเข้าไปทดสอบ ในสภาวะต่างๆ ดูว่ามันทำงานได้ตามที่ออกแบบไว้ไหม
แล้ว พี คิว ล่ะครับ อันนี้ดูสำคัญ
พี คิว หรือ Performance Qualification อันนี้แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญเลย เป็นการพิสูจน์ว่าเครื่องจักรเนี่ย พอเอามาทำงานร่วมกับคนที่ผ่านการอบรมแล้ว ใช้ขั้นตอนตาม เอส โอ พี ที่ถูกต้อง และใช้วัตถุดิบจริงในการผลิตแล้วเนี่ย มันสามารถผลิตยาที่ได้คุณภาพสม่ำเสมอจริง ๆ หรือไม่
ต้องพิสูจน์ยังไงครับ ถึงจะเรียกว่าผ่าน
สำเร็จติดต่อกันอย่างน้อย สาม รุ่นการผลิตหรือ สาม batches ค่ะ เพื่อให้มีข้อมูลเพียงพอทางสถิติว่ากระบวนการมันนิ่ง มันเชื่อถือได้จริง ๆ ถือเป็นหลักฐานยืนยันว่าพร้อมสำหรับผลิตขายในเชิงพาณิชย์แล้ว
โอ้โห ฟังดูแล้วระบบทั้ง สาม ส่วนนี้มันทำงานสอดประสานกันเป็นอย่างดีเลยนะครับ Change Control คือมองไปข้างหน้า วางแผนป้องกัน CAPA คือรับมือกับปัจจุบันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็ Validation คือการพิสูจน์ยืนยันภาพรวมของระบบ
ใช่เลยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อรักษา state of control ที่ว่านั่นแหละค่ะ เพื่อให้ได้ยาที่มีคุณภาพ ปลอดภัย สม่ำเสมอ
มันไม่ใช่แค่กฎหยุ่มหยิมที่น่าเบื่อเลยนะครับ แต่เป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่จำเป็นจริง
ถูกต้องที่สุดค่ะ มันคือการสร้างและดูแลระบบภูมิคุ้มกันของกระบวนการผลิตยาให้แข็งแรงอยู่เสมอ
ๆ อืม น่าสนใจมากครับ
ค่ะ ก็น่าคิดต่อนะคะว่า แนวทางการจัดการที่มันเข้มงวดแบบนี้ ทั้งเรื่อง change control deviation validation ในอุตสาหกรรมยาเนี่ย เราจะเอาไปปรับใช้ หรือเป็นแรงบันดาลใจให้เอ่อระบบควบคุมในสาขาอื่น ๆ ได้ไหม
เช่น
เช่น พวกอุตสาหกรรมที่ต้องการความน่าเชื่อถือ ความปลอดภัยสูงๆเหมือนกันอย่างการบินอวกาศ หรือแม้แต่ระบบการเงินดิจิตอลสมัยนี้ ถึงแม้เขาอาจจะไม่มีกฎหมาย GMP บังคับตรงๆนะคะ
ก็น่าคิดนะครับว่าจะเอาหลักการพวกนี้ไปประยุกต์ใช้ยังไงให้เหมาะสมกับบริบทอื่น ๆ ได้บ้าง
ใช่ค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราไปขบคิดกันต่อได้ค่ะ